ผู้นำศาสนาพร้อมชาวมุสลิมกว่า ห้าร้อย คนร่วมกันละหมาดกลางแจ้งเพื่อขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้าให้ทรงประทานน้ำฝนลงมาในพื้นที่บรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์ฝนทิ้งช่วงนานหลายเดือน โดยสภาวะอากาศที่ร้อนจัดทำให้หลายพื้นที่ประสบปัญหาขาดน้ำทำการเกษตรและเลี้ยงสัตว์ค่ะ สำหรับการละหมาดครั้งนี้เป็นการขอพรเพื่อขอฝนซึ่งหลายคนบอกว่าไม่เคยละหมาดขอพรเช่นนี้มาก่อนเพราะว่าเป็นการละหมาดกรณีพิเศษเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ทางธรรมชาติเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้
สภาพสวนโกโก้ของเกษตรกรในตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่หลังจากเผชิญภัยแล้งมานานกว่าสามเดือนครับลองดูนะครับ ต้นโกโก้เริ่มมีใบแห้งเหี่ยวครับแล้วก็ทยอยตายนับร้อยต้นส่วนต้นที่ยังไม่ตายก็ไม่มีเมล็ดหรือเมล็ดลีบครับ นายทวัฒน์การเร็วเจ้าของสวนบอกว่าต้นโกโก้ที่ปลูกไว้
ปลูกใหม่อย่างเดียว
อายุสามถึงห้า ปี ทยอยแห้งตายต่อเนื่องนะครับหลังจากที่คลองกระบี่ใหญ่แห้งขอดไม่สามารถสูบน้ำขึ้นมาหล่อเลี้ยงในสวนได้ซึ่งปีนี้สถานการณ์ภัยแล้งรุนแรงครับแล้วก็ยาวนานกว่าทุกปี
เช่นเดียวกับสวนทุเรียนบ้านทะเลหอยอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่เกษตรกรต้องติดตั้งเครื่องวัดความชื้นเพื่อช่วยบริหารจัดการน้ำให้สามารถมีน้ำใช้ได้คุ้มค่านะคะเพราะว่าน้ำที่มีอยู่ตอนนี้มีอยู่น้อยเกษตรกรบอกว่าปีนี้สถานการณ์ภัยแล้งรุนแรงมากน้ำตามธรรมชาติและบ่อบาดาลมีน้ำไม่พอทำให้ทุเรียนที่กำลังออกดอกติดลูกแห้งเหี่ยวผลร่วงหล่นเป็นจำนวนมากและคาดว่าผลผลิตทุเรียนลดลงค่ะจากทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย ต้นอาจจะได้ผลผลิตเพียง ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ต้นแต่เกษตรกรก็ยังหวังว่าต้นจะไม่เสียหายตามไปด้วยค่ะ